สบายดีพี่น้อง สวัสดีพี่สุขุทุกคน มาเปิดคลิปอยู่ตลาดมื้อนี้ หาทุเรียน <laughs> สิมาซื้อทุเรียนไปฝากเจ๊พี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้สิไปเก็บของอยู่ ห้อง เจ๊ผู้ใดอยู่บ้านเจ๊อยู่ปากเกร็ด ก็เลยว่า มา สิซื้อมักทุเรียนไปฝากเจ๊ไว้ บ่ฮู้สิซื้ออิหยังเนาะพี่น้องถามเจ๊แล้วว่าถ้าว่าเราสิกินหมากอยากหมากอิหยังเราก็ เราก็ว่าบ่อยากอิหยังก็ได้ เราสิกินบ่ทุเรียน มากับบ๊อบบี้ เลย คิดว่าสิมาซื้อทุเรียน ให้เจ๊ เอาแบบได้ก็ได้กรอบนอกนุ่มในเนาะ
เออเดี๋ยวเรื่องเรื่อง
อ๋อตัวนี้มันกรอบนอกนุ่มในบ่
นี่ไปบ้านตรงงาน
นี่บ่
แล้วมันบอกบอกบอกได้ก็เออ เออ
อืม โอ้ย เอาเบิ่ง โลละร้อยเก้าบาทอยู่นี่เนาะ ตัวนี้ร้อยสามสิบเนาะ
เออคอยว่ามันถึงแท้
เออมันเดิมเบิดเลยดิ จักบาทจ้ะหน่วยนี่ สามโล สามร้อยหกสิบ เรากินเบิดอยู่บ่ เราบ่โหเรามักหรือบ่พี่น้องทุเรียนก็บ่เห็นเราซื้อกินจักเทื่อ อย่างเราบ่มักซะบ่จักแต่ก็อย่างแหละ มันเออมันก็ เป็นของดีแน่ <laughs> เอานี่บ่ หรือหน่อยโพดบ่ เรากินสองคนกับอันนั้น ออฟเนาะ เอากรอบ กรอบนอกนุ่มในแต่ว่าบ่ต้องใหญ่ได้ค่ะจ้ะ โอ้ใหญ่ใหญ่โพดตัวน่ะ
เอองามหน่วยน่ะ
มันใหญ่โพด
ฮะ
มันใหญ่โพด
บางเลยน่ะ
<laughs> มันสิ กินบ่เบิดติ ลองจับเนาะ เอ้ย หรือว่าเอาตัวนี้เดี๋ยวเนาะ เอาสัตว์ตัวนี้เดี๋ยวซะ เอาตัวนี้เดี๋ยวจ้ะ
กรีดเหรอ
กีจ้ะปอกเลยจ้ะ
กรีดอย่างเดียว
กินซื่อๆบ่
คือตรงนี้มันเป็นยัง
แล้วก็ไปเปิดได้เลย
เอาคือ
เอ้ยขึ้นรถมีเพิ่นสิบ่ให้บ่
เอาไว้เป็นรถเมล์ก็ได้
บ่ได้ขึ้นรถมีบ่ได้
คือรถยังเขาเอิ้นสองแถวมาเลยอี
สองแถวได้ แต่ว่าเขาต้องตีตีแต่ร่องนี่ไป
มีแต่ดอก
อ่า
แต่ว่า
มันกินบ่ทันออกแห้งได้อยู่
มันสิบ่เป็นหยังบ่เนาะ
เอาขึ้นรถเมล์เป็นหน่วยก็บ่ได้บ่
ได้
ได้มันบ่เหม็น
เนาะ
อ่า มันบ่ไป
แล้วก็ห่อหลายๆเอาเนาะ
กรีดอันนี้ให้
บ่เหม็นแต่ว่าเสื้อคนนี้
เออ เออกรีดเอาก็ได้จ้ะ
แต่ว่าคันกรีดก็ออกหั้นนะ
แต่ว่ากรีดแต่อันนี้มันให้เราไปผ่าเอาเองเนาะ
อ่ากรีด กรีดแต่ร่องมันไป ร่องเนื้อบ่ต้องกรีด
สแกนเอาเด้อจ้ะ เดี๋ยวค่อยสิสแกนเอา เจก็บ่อยู่สำหรับพี่น้องมื้อนี้โทรไปบอกเจนะ เจไปนครนายกสิได้ไปฝากไว้ใน ห้านนั่นแหละบางทีก็ เอ้ยออฟอยู่เออไว้น้ำออฟ ออฟน่าจะอยู่ น่าจะเจไปผู้เดียว
โลละแปดสิบบาทนะ
ทางหลัง เอาบอกกินว่าจ้ะแนวมากจ้ะแล้ว
คืนนี้ก็ได้กินเลย
เนาะ
มันเป็นเนื้อนิ่มแล้ว
ตัวนั้นนิ่มเนาะตัวนั้น เออเขาจะห่อได้อยู่ดอกนอกขึ้นบ่มีดอก ฉันก็จะไปตรวจสอบว่าขึ้นไม่ได้นะเหตุอะไรบัดนี้
ได้อยู่ สอง
อ่ะพี่น้อง ได้แล้วเนาะ เอารถมอเตอร์ไซค์มา แล้วก็สิไปจอดไว้หน้าตลาด แล้วก็สินั่งรถเมล์ขึ้นเหนือเนาะไปเนาะพี่น้อง ไป <laughs> รถ วิ่งตามรถสองแถว ขึ้นรถสองแถว ตอนนี้มารอรถเมล์เนาะพี่น้อง หลังจากที่ขึ้นรถมาแล้ว รถก็หายากเนาะพี่น้องรถปากเกร็ด รถเมล์มันแนวนี้ มันยากเพื่อมันสิมาต้องรอ
ปากเก็ต
แม่นรถเมล์ทุกสายอ่ะ ต้องใช้เวลา ถ้าบ่ซั้นก็ นั่งแท็กซี่ก็ได้ รออีกสักพักหนึ่ง อ๋อถ้าเราอยากได้รถตู้
รถบัส
อ๋อ
แล้วก็ไปเลขเก้าช่องเก้า
เอา
สองคนนะคะกดใบเดียวก็ได้เนาะ
เอา
จ้ะ ก็กดสองครั้ง
ขอบคุณค่ะ
ไปเลขเดินไปช่องเก้าเลยค่ะ
อ๋อ เอ้ยไปยืนถ่าตรงมือหึง
เป็นชั่วโมงพี่น้อง
<laughs> ว่ามาจากพี่น้องเอ้ย แท้ๆเขาบอกขึ้นรถตู้เขาว่าอยู่นะไปปากเกร็ดมัน เดี๋ยวฟิวเจอร์รังสิตปากเกร็ด เขาบ่ได้ขึ้นอยู่นี่นะ รอบเก้า
โอ้ยมันเจอปากเกร็ด
แม่ท่านนี่ไปหาเขา ขึ้นเลยไหมคะ ขึ้นเลย อ๋อ <laughs> หัวล่อบักโล้นข่อยว่าแหละนะมาปกติ คือบ่อยากกว่านี้
เห็น
บ่จักเนาะ แต่
มันไม่กำหนดทาง
นั่งอยู่หันมาเคิงวันหนึ่ง จนเหือดแตกเหือดแตน
เป็นชั่วโมงเนาะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวว่ามัน
จนเป็นชั่วโมงเลยพี่น้อง นั่งขาอยู่ฮะ ยืนจนขาแข็งรถขึ้นมามาปกติ ปกติรถเนี่ยอื่นก็มาซ้ำกันทั้งไรเถื่อ แต่ว่าอยากกวักรถตู้ขึ้นบ่เป็น
อืม อืม
พูดจักสิขึ้นแท้ๆเขามาขึ้นอยู่นี้ ถ้ามันย่างตัดสินใจย่างเขามากก็ขึ้นสิบ่
อืม
เนี่ยไป
เออจะแต่ก็สวยนะเอ้ยว่าแน่นี่เด้อจังม่วน ไปขึ้นมาแล้วโกง
เนาะ สบายได้มันก็บ่ม่วน ชีวิตมันต้องมีขืนว่าติ
อืม
ไปพี่น้องค่ะเจอกันอยู่แหละ
โอเค
เดี๋ยวฉันจะไปเก็บเครื่องเก็บของ ตัวเนี้ย มาหอดแล้วพี่น้อง นั่งวินมาต่อเนาะ ถึงรถแล้วนั่งวินมา
โอเคเข้าใจ
อะ โอ้ ป่า ไป สหาบาทสองอันนี้ก็หาสิบบาท เดี๋ยวเอาทุเรียนมาไว้ให้ออฟ เก็บไว้ให้เจ
เป็นนอก โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอามาก่อน
แป๊บ ใช่หรอปะ เอ๊พี่น้องออฟมาแล้วเนาะ จะมาฝากทุเรียนไว้ให้เจ๊ ไม่ลืมเอาทุเรียนมา ฝากไว้กับ ออฟ เดี๋ยวตั้งเอากุญแจมาให้เจ๊อีก ไปเดี๋ยวไปห้อง หามาพี่ ตึกไฟอยู่ นี่หันใหญ่ปิด
เนี่ยพอต้องการไม่มาหรอก
ไป เฮ้ยตึก อ่าหอดห้องนะพี่น้อง เบิ่งเครื่องของข่อย <laughs> เดี๋ยวสิเก็บผ้าห่มอีหยังไว้เนาะ ผ้าห่มก็ซักปั่นตั้งแต่มื้อนั่นแหละก็นอนมื้อเดียว เดี๋ยวป้าเห็น เก็บไว้เห็นเจเจเราว่าเราสิไปปั่น เบิ่งเครื่อง เดี๋ยวสิเตรียมเก็บก่อนเนาะพี่น้อง มาพี่น้องมาเก็บเครื่องอยู่หอ หาถุงใส่ อันนี้ก่อน กระเป๋า กระเป๋าตัวนี้ใส่
ได้ค่ะข่อยงะในกล่องพี่น้องเอ้ย โอ้แม่จริงฮะ
งามคักงามแน่เนาะ
อืม ตัวจริงเห็นนะ
เอ้ยดาวบุอีปาน ไปนะ
อืม ฉากงะเลย
อุ้ย
ยาดม
ยาดม ว้าวว่าอยู่หายาดมจะได้เปิดเห็น
นี่เอาบ่ยา หรือเปล่า
จับใส่กระเป๋าสิเฮ้ย
บ่ยันมาคงก็จะจะได้นะ
นะ
เรื่องอะไรจะ
เป็นโอเค
บอกไหวบ่
ทงอืมเอาทงมันนะ ยัดใส่ทงสีขาว
ว่าจะเอาปรุงเนาะบน
โอ้เนาะ มือเนาะ
โอ้ยนี่ในพอเท่าฮะ
มัดก่อน มัดไว้แล้ววะ
อืม
ตาเบิ่งหาเบิ่ง สิหาเนี่ยมามัดเนาะ เออมัดในนี้ก็ได้
เดี๋ยวบ่จะไปมาเขียนที่ฉันจะได้
มาเก็บของ มาเก็บพี่น้องเอ้ย เมียนห้องไว้ให้ เจ๋เนาะ เจ๋ก็บ่อยู่ ก็เป็น
ในห้องน้ำเลยยาสีฟอกสีฟ้า
เออยาสีบอกที่ว่าใส่กระเป๋าตั้งหากอีก เย็บเย็บปวดปักปวดไว้
กระด้งกระดำแกะแกะเนื้อมันเบิดขึ้น
แม่ไป ไปเสียงพัดลมจะเสียเบิดขึ้น วันโฮมมื้อบัดนี้
มาหายเอาไว้นี่บ่
เอาไว้นี่ก็ซัก ระวังเดี๋ยวเราสิ
น้ำเหนียวบ่
สิซักนะ แต่ข่อยก็ซักมากเลยเนาะ แต่เราก็สิซักอีก
พักไว้เด้อ
หืม
ได้บ่ ได้บ่
เรียบร้อย แล้วค่อยสิเก็บกวาด แล่นหมู่บ้านอีก เก็บของแล้วแหละพี่น้อง จอยกันซื้อเดี๋ยวเอากุญแจไปให้ออฟก่อน แล้วก็สิลาออฟเลย อ่ะ แจ กลับแล้วนะ
อ่า กลับก่อน
ฝากบอกยายด้วย
เจ๊บ่อยู่เนาะพี่น้อง
นี่กลับแล้วจ้าจ้า
จ้า
กลับบ้านแล้วจ้า
จ้า
แม่จ้า
จ้า
จ้า ถ้ามีโอกาสเผื่อจ้าแต่ยังสิได้มาอยู่ดอกจ้า
จ้า
จ้ากลับแล้ว ไป กลับพี่น้องเดี๋ยวเขานั่งวินออกไป หน้าปากเกร็ดแล้วก็ขึ้นรถเก่าเนาะ
อยู่หันอื้อบ่ได้ไปหาน้องปลาซ้ำ บ่ได้ไปเด้อพี่น้อง
จะไปบ่
อีหยังพ่ออีสังน้ำเสีย
นี่วิทย์ มองเขาอยู่มันไก่ไม่รถวิทย์
อืมใครเนี่ยแต่มีวิทย์เนาะ
ง่าย วินน่ะไก่รถบื้อ มันอยากออกไปใจนะ สองพันจ้า อ๋อเอาของไปไว้ค่ะ
อ่ะ เอาของไปเก็บค่ะ
มา
ไปได้ ไปได้ เดี๋ยวขึ้นหนึ่งหกหกไป
ออกมาเลยพี่น้องมา มา อันนี้ขึ้นรถเลย ของเต็ม เดี๋ยวสิให้เสื้อผ้าตัวใดบ่ได้ใส่ก็สิเอาไว้ให้น้องๆอยู่ตลาดไทเนาะพี่น้องใส่นะ หรือว่า ตัวใดเราบ่ได้ใส่หั้นแหละ อ่าขอบคุณเจ๊หลายๆเด้อขอบคุณเจ๊ หลายๆ <laughs> มาให้อยู่ให้พัก มื้อนี้ก็บ่ได้เจอขอบคุณผ่านคลิปโทรบอกเอาเนาะเนาะ ขอบคุณเจ๊หลายๆ เดี๋ยวมีโอกาสหน้ามาใหม่เนาะ มาเยี่ยมมายามใหม่มีโอกาส ไปเด้อเด้อกลับบ้านเด้อ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณมากๆนะคะเจ๊ ไปเดี๋ยวกลับ ตลาดไทกันดีกว่าพี่น้อง เก็บเครื่องเก็บของเรียบร้อย พี่น้อง มาฮอดรังสิต นั่งรถกลับต่ออีก นั่งรถนะ สองแถว กลับ ไป เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ
ลงมา อย่างย่างเอาอัน ย่างไปอันนั้น
ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งจนจบคลิปเด้อบ๊ายบาย